อ่ะสำหรับใครที่กำลังมองหามังกรสายพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกรอีเวนต์หรือว่ามังกรซีซั่นเนี่ยนะครับรวมถึงเงินในเกมและน้ำยาภายในเกมเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีมังกรสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมังกรซีซั่นหรือว่ามังกรอีเวนต์ต่างๆรวมถึงเงินในเกมแล้วก็น้ำยาในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมมันก่อนได้นะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของเกม Dragon Adventure กันบ้างนะครับเพื่อนๆก็ห่างหายไปค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะสำหรับเกม Dragon Adventure ที่เราเนี่ยนะครับไม่ได้ทำคลิปกันเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับช่วงนี้เนี่ยมีข่าวค่อนข้างใหญ่เลยใช่ไหมฮะก็ในส่วนของระบบผสมพันธุ์ใช่ไหมครับเพื่อนๆที่ทางทีมงานหรือว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับได้ทำการประกาศออกมานั่นเองนะครับว่าจะทำระบบผสมพันธุ์นะครับภายในเกม Dragon Adventure ให้เป็นระบบใหม่นั่นเองนะครับโดยในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับจะทำให้มังกรทุกตัวนะครับย้ำว่าทุกตัวทุกสายพันธุ์นะครับสามารถที่จะผสมพันธุ์ได้นั่นเองนะครับไม่เว้นแม้แต่เจ้าเวลเดกิหรือว่าเจ้าซีซั่นหนึ่งนะครับที่เป็นมังกรสุด rare ที่เรียกได้ว่า rare ที่สุดในเกมในขณะนี้เลยนั่นเองนะครับก็ทางเกมหรือว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยก็จะทำให้เจ้าเวลเดกินี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาตอบคำถามนะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับน่าจะกำลังสงสัยกันนะว่าในระบบนะครับเพื่อนๆที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยกำลังจะใส่เข้ามาภายในอนาคตเนี่ยนะครับเจ้าระบบผสมพันธุ์อันนี้เนี่ยนะครับมีเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆเราก็ระบบการทำงานอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมด้วยนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดู สิบเจ็ด คำถามนะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับระบบผสมพันธุ์ใหม่ของเกม Dragon Adventure ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามากันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะมาตอบคำถามนะครับทั้งหมด สิบเจ็ด คำถามนะที่น่าจะเป็นคำถามที่เพื่อนๆเนี่ยครับกำลังสงสัยกันอยู่ใช่ไหมว่าเจ้าตัวระบบผสมพันธุ์ใหม่ที่ทางผู้พัฒนาของเกม Dragon Adventure กำลังจะใส่เข้ามาเนี่ยนะครับเจ้าตัวระบบนี้เนี่ยนะครับมันทำงานอย่างไรบ้างแล้วก็มีเงื่อนไขในการผสมพันธุ์อย่างไรบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นข่าวค่อนข้างใหญ่แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยกำลังตกใจอยู่เลยใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะทำเจ้ามังกรอีเวนต์หรือว่ามังกรซีซั่นเนี่ยนะครับให้ผสมพันธุ์ได้ทุกตัวเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละคำถามกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับโดยก่อนที่เราจะไปพูดถึงระบบคำถามวันนี้เนี่ยนะครับเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบผสมพันธุ์ใหม่ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าระบบผสมพันธุ์ใหม่นี้เนี่ยนะครับจะไม่ใช่ระบบผสมพันธุ์ที่เรียกว่า breeding นะครับโดยเจ้าตัวระบบ breeding หรือว่าระบบผสมพันธุ์ที่ เราใช้งานกันอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นระบบที่นำมังกรตัวผู้กับมังกรตัวเมียเนี่ยนะครับมาผสมพันธุ์กันแล้วก็เราเนี่ยนะครับจะได้ไข่ของมังกรสายพันธุ์นั้นๆมาใช่ไหมฮะและมังกรเพศผู้และมังกรเพศเมียเนี่ยนะครับก็จะทำการ cooldown นะครับสำหรับการผสมพันธุ์ในครั้งต่อไปใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ว่าระบบใหม่ที่กำลังจะใส่เข้ามานี้เนี่ยนะครับจะเป็นระบบนะครับที่มีชื่อว่า Soul Bound นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือระบบผูกมัดวิญญาณหรือว่าระบบเชื่อมวิญญาณนั่นเองนะฮะโดยระบบ Breed ที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับจะยังคงอยู่นะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าระบบใหม่ที่ชื่อว่าระบบ Soulbound นี้เนี่ยนะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับเพื่อนๆระบบ Breeding หรือว่าระบบผสมพันธุ์แบบปกติเนี่ยก็จะยังคงอยู่ภายในเกมนั่นเองนะครับโดยในวันที่ทางเกมเนี่ยนะครับจะทำการอัปเดตระบบ Soulbound หรือว่าระบบเชื่อมวิญญาณนี้เข้ามาเนี่ยนะครับจะมีระบบอีกสองระบบนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาพร้อมกับระบบ Soulbound หรือว่าระบบเชื่อมวิญญาณนั่นเองนะครับโดยระบบใหม่สองระบบนี้เนี่ยนะครับจะมีชื่อว่าระบบ Breed Stat Trait นั่นเองนะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Cosmetic Trait นั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้าตัวระบบ Breed Stat Trait นี้เนี่ยนะครับจะเป็นระบบนะครับที่ถ้าให้พูดถึงแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบคล้ายๆกับระบบจุตินั่นเองนะครับหรือว่าระบบ Rebirth นั่นเองนะครับซึ่งนะครับมังกรที่เราทำการใช้การเชื่อมวิญญาณหรือว่า Soulbound เนี่ยนะครับแล้วได้ลูกออกมาเนี่ยนะครับตัวลูกเนี่ยจะมี status หรือว่า stat เนี่ยนะครับที่แข็งแกร่งกว่าตัวพ่อและตัวแม่นั่นเองนะครับก็คือตัวลูกเนี่ยนะครับจะแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราทำการผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเจ้ามังกรที่ออกมาเป็นขั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดนั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนอีกระบบหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีระบบที่ชื่อว่า Cosmetic Trait นั่นเองนะครับระบบนี้เนี่ยนะครับเป็นระบบคล้ายๆกับระบบกลายพันธุ์ในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดย Cosmetic Trait นี้เนี่ยนะครับจะทำให้มังกรของเราเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติด stat หรือว่าติดลักษณะพิเศษอย่างเช่น albino หรือว่าเป็นตัวเผือกนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็น Melanis นั่นเองนะครับซึ่งหากมังกรของเราที่ทำการเชื่อมวิญญาณแล้วได้ตัวลูกออกมาเนี่ยนะครับและบังเอิญที่ติดสถานะ albino หรือว่าจะเป็นสถานะอื่นในระบบ Cosmetic Trait นี้เนี่ยนะครับมังกรของเราเนี่ยนะครับก็จะได้รับนะครับเพื่อนๆ stat พิเศษหรือว่า buff ที่จะทำให้ลูกมังกรของเราเนี่ยนะครับแข็งแกร่งกว่ามังกรตัวอื่นๆนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเพื่อนๆสองระบบนี้เนี่ยนะครับที่ชื่อว่า Breed Stat Trait เนี่ยนะครับแล้วก็ Cosmetic Trait เนี่ยนะครับจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับก็ต่อเมื่อเรานำมังกรสองตัวนะครับมาทำการเชื่อมวิญญาณกันแล้วก็ได้ลูกออกมานั่นเองนะครับแล้วตัวลูกเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะติดสถานะสองสถานะนี้นั่นเองนะครับที่เป็นระบบใหม่นั่นเองนะครับโดยเป้าหมายของระบบ Soulbound หรือว่าระบบเชื่อมวิญญาณนี้เนี่ยนะครับจะทำขึ้นนะครับเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยนะครับสามารถที่จะคล้ายๆกับ Enchant นะครับหรือว่าทำการ Rebirth มังกรเนี่ยนะครับให้เก่งมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการเพิ่มระบบ Cosmetic Trait เข้ามาภายในเกมนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผู้พัฒนาก็เลยจัดทำระบบ Soulbound หรือว่าระบบเชื่อมวิญญาณเข้ามาภายในเกมนั่นเองนะครับแต่ว่าระบบนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ทำขึ้นนะครับเพื่อให้เพื่อนๆสามารถที่จะผสมพันธุ์มังกรได้แบบฟรีๆนั่นเองนะครับโดยในการที่เราจะใช้ การระบบ Soulbound หรือว่าระบบเชื่อมวิญญาณนี้เนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้ coin นะครับหรือว่าเจ้าตัวเหรียญทองภายในเกมเนี่ยนะครับเพื่อเป็นเงื่อนไขนะครับในการนำมังกรของเราเนี่ยนะครับมาใช้งานระบบ Soulbound หรือว่าระบบเชื่อมจิตวิญญาณนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันที่คำถามที่หนึ่งกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคำถามที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะมีคำถามว่าหลังจากที่เราเนี่ยนะครับนำมังกรมาทำการเชื่อมวิญญาณกันแล้วเนี่ยนะครับมังกรของเราเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรใช่ไหมครับเพื่อนๆโดยหลังจากที่เราเนี่ยนะครับนำมังกรของเราเนี่ยนะครับทั้งสองตัวเนี่ยเพศผู้และเพศเมียมาทำการเชื่อมวิญญาณกันแล้วเนี่ยนะครับมังกรเพศเมียเนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะเทรดได้อีกต่อไปนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำลงไปที่ประมูลนะครับหรือว่าทำการอื่นๆได้เลยนั่นเองนะครับโดยมังกรเพศเมียนี้เนี่ยนะครับจะถูกยึดติดนะครับหรือว่าถูกล็อกนะครับอยู่ในกระเป๋าของเราไปเลยนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับทางผู้พัฒนานะครับหรือว่าทางแอดมินเนี่ยนะครับเขาจะทำการปรับนะครับราคาของการอัปเกรดกระเป๋านั่นเองนะครับก็คือเราเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะขยายช่องในการเก็บมังกรของเราในกระเป๋าเนี่ยนะครับได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ราคาในการอัพเนี่ยนะครับจะถูกลงนั่นเองนะครับโดยแต่ก่อนนี้เนี่ยนะครับราคาในการอัพกระเป๋าเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมว่าราคาในการอัพเนี่ยนะครับโหดมากๆเลยนั่นเองนะครับยิ่งแบบอัพไป หกสิบเจ็ดสิบ ช่องเนี่ยนะครับค่าอัพแบบหลักล้านหลักสิบล้านกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่ทางผู้พัฒนาเขาอัปเดตระบบ Soulbound นี้เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับค่าอัพกระเป๋าเนี่ยมันก็จะถูกลงนั่นเองนะครับเพื่อทำให้รองรับนะครับกับมังกรที่ถูก Soulbound หรือว่าทำการเชื่อมวิญญาณไปแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่ามังกรเหล่านี้เนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะเทรดออกนะครับเพื่อนๆหรือว่านำไปขายทอดตลาดได้นั่นเองนะครับคำถามที่สองนะครับราคาในการเชื่อมวิญญาณนี้เนี่ยนะครับมีราคาอย่างไรบ้างนั่นเองใช่ไหมฮะโดยในการเชื่อมวิญญาณเนี่ยนะครับจะมีเกรดของมังกรแต่ละเกรดนั่นเองนะครับซึ่งมังกรแต่ละเกรดเนี่ยนะครับที่เราจะนำมาเชื่อมวิญญาณนี้เนี่ยนะครับก็จะมีราคานะครับหรือว่าเงื่อนไขในการใช้ coin เนี่ยนะครับที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับซึ่งมังกรที่อยู่ในระดับ common เนี่ยนะครับจะมีค่า Soulbound เนี่ยนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ coin นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมังกรโลกเนี่ยนะครับจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า coin นั่นเองนะครับส่วนมังกรที่อยู่ในเกรด uncommon เนี่ยนะครับจะมีราคานะครับหรือว่า cost เนี่ยนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อย นั่นเองนะครับส่วนมังกรโลกเนี่ยนะครับที่อยู่ในเกรด uncommon เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับส่วนมังกรที่อยู่ในระดับ rare นะครับเพื่อนๆจะมีค่า Soulbound เนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับส่วนมังกรโลกที่อยู่ในระดับ rare เนี่ยนะครับจะมีค่า Soulbound อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับส่วนมังกรที่อยู่ในระดับ epic เนี่ยนะครับจะมีค่า Soulbound อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน coin นั่นเองนะครับส่วนมังกรที่เป็นมังกรโลกเนี่ยนะครับแต่ว่าอยู่ในระดับ epic เนี่ยนะครับจะมีค่า Soulbound อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับส่วนมังกรที่อยู่ในระดับ Legendary นะครับหรือว่ามังกรระดับตำนานเนี่ยนะครับจะมีค่า Soulbound อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับส่วนมังกรโลกเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน coin นั่นเองนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับมังกรที่อยู่ในระดับ relic นะครับหรือว่าระดับพิเศษเลยเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลเดกินะครับหรือว่าเจ้าซีซั่นหนึ่งที่เป็นมังกรที่ rare ที่สุดในขณะนี้เลยเนี่ยจะมีค่า Soulbound เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง ล้าน coin นั่นเองนะครับส่วนมังกรโลกที่อยู่ในระดับ relic เนี่ยนะครับจะมีค่า soulbound เนี่ยอยู่ที่ ห้าแสน coin นั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยนะครับที่ผมกล่าวมาดังนี้เนี่ยนะครับในอนาคตทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาแจ้งไว้แล้วว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับซึ่งผมขอเดาไว้เลยนะว่าในการปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับผมต้องเดาเลยว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาต้องปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าปรับปรุงเนี่ยให้ราคาในการโซบาวเนี่ยนะครับสูงขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเพราะว่าราคาที่ผมกล่าวมาดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับหรือว่าทางที่ผู้พัฒนาเขาตั้งมาดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับมันต่ำเกินเกณฑ์มากๆเลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาต้องปรับขึ้นอย่างแน่นอนนะยิ่งมังกรที่อยู่ในระดับ relic ที่มีค่าผสมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้าน coin เนี่ยนะครับต้องปรับขึ้นแบบสูงกว่านี้อีกเยอะเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งราคาในอนาคตเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับคำถามถัดมานะครับหลังจากเชื่อมวิญญาณแล้วเนี่ยนะครับมังกรของเราเนี่ยนะครับจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างใช่ไหมครับเพื่อนๆมังกรเพศผู้เนี่ยนะครับหลังจากทำการ soulbound ไปแล้วเนี่ยนะครับมังกรเพศผู้เนี่ยจะติด cooldown นะครับเหมือนกับการผสมพันธุ์แบบปกติเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าในการ cooldown นี้เนี่ยนะครับก็จะใช้ระยะเวลานะครับขึ้นอยู่กับเกรดของมังกรตัวนั้นๆนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้ามังกรอยู่ในระดับ common เนี่ยนะครับก็อาจจะ cooldown แค่หนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่ามังกรที่อยู่ในระดับ uncommon เนี่ยก็อาจจะ cooldown สองชั่วโมงอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ว่ามังกรตัวเมียเนี่ยนะครับจะติดสถานะล็อกแบบถาวรเลยนั่นเองนะครับโดยมังกรตัวเมียเนี่ยนะครับหลังจากทำการเชื่อมวิญญาณหรือว่า soulbound ไปแล้วเนี่ยนะครับจะถูกล็อกอยู่ในกระเป๋านะครับเพื่อนๆโดยไม่สามารถที่จะนำไป trade หรือว่านำไปประมูลนะครับหรือว่าขายทอดตลาดได้เลยนั่นเองนะครับก็จะถูกล็อกอยู่ในกระเป๋าของเราเนี่ยนะครับถาวรเลยนั่นเองนะฮะคำถามถัดมานะครับหลังจากที่เรานำมังกรไป soulbound หรือว่าเชื่อมวิญญาณเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราจะยังนำมังกรของเราเนี่ยนะครับไปเก็บไว้ใน stable หรือว่าในคลังได้ไหมคำตอบคือได้นะครับเราจะยังสามารถที่จะนำมังกรของเราเนี่ยนะครับนำไปเก็บไว้ใน stable หรือว่าในคลังได้นั่นเองนะครับคำถามถัดมานะครับเราสามารถที่จะลบมังกรที่ soulbound หรือว่าผูกมัดวิญญาณไปแล้วได้หรือไม่คำตอบคือได้นะครับเราสามารถที่จะลบมังกรนะครับตัวเมียที่โดนล็อกหลังจากที่ทำการ soulbound ไปแล้วได้นั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในกระเป๋าของเราหรือว่าในคอกม้าหรือว่า stable ของเราได้นั่นเองนะครับถัดมานะครับมังกรประเภทใดบ้างนะที่จะได้รับผลนะครับหรือว่าถูกเปิดใช้งานกับระบบ soulbound นั่นเองนะครับหนึ่งก็คือมังกรประเภท จี ดับเบิลยู Dragon นั่นเองนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นมังกรประเภทอะไรนะสองคือมังกรจากกิจกรรม Shadow Ultra Dragon นั่นเองนะครับก็คือเจ้า Nocturius แล้วก็ Costagula นั่นเองนะครับสามนะครับก็คือมังกรประเภท Event Dragon หรือว่ามังกรตามกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะได้รับการใช้งานนะครับจากระบบ soulbound ทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะถัดมานะครับเป็นมังกรจากระบบ Season Dragon หรือว่ามังกรประจำ Dragon Season Pass นั่นเองนะครับซึ่งมังกรประจำ Dragon Season Pass ทุกตัวเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้งานระบบ soulbound ได้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเจ้าซินทอสนั่นเองนะครับโดยเจ้าซินทอสเนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะใช้งานระบบ soulbound หรือว่า ระบบเชื่อมวิญญาณได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าซินทรอสเนี่ยนะครับจะถูกปรับนะครับให้ผสมพันธุ์ได้เหมือนกับมังกรโลกแบบปกติเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนนั่นเองนะฮะถัดมานะครับมังกร World หรือว่ามังกรโลกปกติเนี่ยนะครับจะสามารถใช้งานระบบ Soulbound หรือว่าระบบผูกวิญญาณได้หรือไม่คำตอบคือไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่ามังกรแบบมังกร World ปกติเนี่ยนะครับจะมีระบบ breeding หรือว่าระบบผสมพันธุ์แบบปกติให้ใช้งานอยู่แล้วนั่นเองนะครับถัดมานะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเราเนี่ยนะครับทำการเปลี่ยนเพศของมังกรของเราที่ถูก soulbound ไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่นเราทำการเปลี่ยนเพศมังกรเพศเมียของเราที่ทำการ soulbound ไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะยังสามารถที่จะเปลี่ยนเพศได้นะแต่ว่ามังกรตัวนั้นเนี่ยก็จะยังคงถูกล็อกไว้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับเพื่อนๆการเปลี่ยนเพศเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเพศได้ปกติ แต่ก็จะยังไม่สามารถที่จะนำไป trade หรือว่านำไปขายทอดตลาดได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับถัดมานะครับการ cooldown นะครับหรือว่าการฟื้นฟูในการใช้ระบบ soulbound เนี่ยครับมีระยะเวลาอย่างไรบ้างสำหรับมังกรเพศผู้ใช่ไหมครับเพื่อนๆโดยในการ cooldown ของระบบ soulbound เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ สามถึงสี่ วันนะครับหรืออาจจะต่ำกว่านั่นเองนะครับไปจนถึง สิบ วันเลยนั่นเองนะครับสำหรับมังกรที่หายากที่สุดยกตัวอย่างเช่นเจ้าเวลเดกินั่นเองนะครับก็จะมีระยะเวลาในการ cooldown ในการผสมพันธุ์เนี่ยอยู่ที่ สิบ วันเลยนั่นเองนะครับสำหรับเพศผู้นั่นเองนะฮะถัดมานะครับมังกรที่มีการผสมพันธุ์นะครับแบบปกติแล้วมีระยะเวลาในการ cooldown สูงอยู่แล้วเนี่ยนะครับจะถูกลด cooldown หรือไม่คำตอบคือใช่นั่นเองนะครับมังกรที่มีระยะเวลาในการ cooldown แบบปกติเนี่ยนะครับที่นานอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นเจ้าโคโนหรือว่าเจ้ามาเธอร์ดากอนเนี่ยนะครับจะถูกลดระยะเวลาในการ cooldown ลงนั่นเองนะครับถัดมานะครับจะมีวิธีนะครับที่ทำให้มังกรตัวเก่าๆของเราเนี่ยนะครับได้รับระบบ Breed Stat หรือว่าระบบ Cosmetic Trait อย่างไรบ้างใช่ไหมครับเพื่อนๆคำตอบคือหลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะครับทำการอัปเดตระบบนี้เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมังกรเก่าๆที่มีอยู่แล้วทุกตัวของเราเนี่ยนะครับจะได้รับการสุ่มนะครับค่าสถานะ Breed Stat นะครับรวมไปถึง Cosmetic Trait ด้วยนั่นเองนะฮะถัดมานะครับสี Legendary Color หรือว่าสี อาร์ จี บี หรือว่าสีรุ้งที่ทุกคนรู้จักเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะสืบทอดนะครับจากตัวพ่อตัวแม่นะครับไปสู่ตัวลูกจากการใช้งานระบบ Soulbound หรือว่าเชื่อมวิญญาณได้หรือไม่คำตอบคือไม่นะครับระบบสี Legendary เนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะสืบทอดไปยังตัวลูกได้นั่นเองนะครับถัดมานะครับสีแบบ Legendary นี้เนี่ยนะครับจะได้รับผลกระทบนะครับจากระบบ Cosmetic Trait หรือไม่คำตอบคือไม่นะครับสี Legendary หรือว่าสีในตำนานเนี่ยนะครับจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับจากระบบ Cosmetic Trait หรือว่าระบบสีของมังกรนั่นเองนะฮะถัดมานะครับสี Error เนี่ยนะครับจะถูกส่งผ่านจากการใช้งานระบบ Soulbound หรือว่าระบบเชื่อมวิญญาณได้หรือไม่นะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับสี Error เนี่ยนะครับจะไม่ถูกถ่ายโอนนะครับจากพ่อแม่ไปสู่ตัวลูกจากระบบ Soulbound ได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับ Material แบบพิเศษหรือว่า Material ที่ได้รับจากการใช้น้ำยานี้เนี่ยนะครับจะสามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้นะครับ Material ที่ได้รับจากน้ำยาหรือว่าจากขวดน้ำยาเนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะส่งต่อนะครับจากพ่อแม่ไปสู่ลูกได้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับระบบผสมพันธุ์ใหม่หรือว่าระบบ Soulbound นี้เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนระยะเวลาในการเจริญเติบโตของมังกรจากร่างเด็กสู่ร่างโตเต็มวัย หรือไม่คำตอบคือไม่นะครับระยะเวลาในการเติบโตของมังกรเนี่ยนะครับจะยังคงอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับเพื่อนๆจากที่เคยใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตมากแค่ไหนเนี่ยนะครับหลังจากที่ทำการอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับก็จะใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยเท่าเดิมเลยนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็น สิบเจ็ด คำถามนะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับระบบโซบาหรือว่าระบบเชื่อมวิญญาณนะครับเพื่อนๆที่ทางผู้พัฒนาหรือว่าทางเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับจะทำการอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับน่าจะเข้าถึงนะครับมังกรที่เรียกได้ว่าเป็นมังกร rare หรือว่ามังกรที่มีมูลค่าสูงเนี่ยนะครับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเนื่องจากจะเป็นระบบที่ทำให้มังกรเหล่านี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะเพิ่มจำนวนขึ้นมาได้นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าตัวเก่าเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถที่จะนำมาเทรดได้ก็จริงนะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะทำให้มังกรตัวใหม่ๆเนี่ยนะครับงอกขึ้นมาหรือว่าเพิ่มจำนวนขึ้นมาได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อาจจะทำให้ value หรือว่าราคาของมังกรตัวเก่าๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับอาจจะตกลงมาค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองติดตามกันอีกทีหนึ่งก่อนละกันนะครับเพื่อนๆและหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิปเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆได้ทราบกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ